ผักเสี้ยนงามๆจ้า มาเก็บผักเสี้ยนยอดอวบๆ เบิ่งแหน่ เด็ดแต่ละเทื่อดังโป๊ะ จะเก็บเอาไปคั้นส้มผักค่ะ รสชาติก็คือผักเสี้ยนบ้านเราอีหลีเด้อ แซ่บแซ่บค่ะ คั้นออกมาแล้ว ยอดอ่อนอ่อน มันก็สิขึ้นเวลานี้ล่ะจ้า ถ้าหน้าร้อนมา สิขึ้นแถวป่า สิเป็นดอกลักษณะแบบนี้ค่ะ ดอกสีขาวขาว แต่ถ้าจะไปเก็บอีหลีก็ต้องเบิ่งแล้วก็ศึกษานำเด้อจ้า เผื่อบางเทื่อมันอาจจะคือผัก ผักที่มันกินบ่ได้ บางเทื่อมันอาจจะคือกันเนาะ อาจจะเก็บผิดมาเดี๋ยวก็สิแพ้กันหั้นนะ นี่ล่ะจ้า หมอก็เคยกินมาปีสองปีแล้วค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันแซ่บก็เลยต้องมาเก็บอีก ติดใจ ปีนี้เกิดบ่หลาย มีนิดเดียวหนึ่งจ้า โอ้ย งามคัก งามคัก ได้หลาย พอคั้นส้มอยู่จ้า พามาเก็บอีกป่าหนึ่งจ้า ป่านี้ก็มีบ่หลายคือกัน แต่ว่าก็พอได้คั้นส้ม เอาไปรวมรวมกัน เก็บทีละเล็กทีละน้อย เอาไปรวมกันก็พอได้คั้นอยู่ค่ะ จัก เอ่อ กระปุกหนึ่งอยู่ พอได้กินแก้ขัดอยู่จ้า คั้นออกมาแล้วแซ่บแซ่บ กินกับป่นกับแจ่วเนาะ ช่วงนี้หน้าร้อนนอร์เวย์ผักก็สิขึ้นหลายค่ะ พอได้เก็บกินได้ตลอดอยู่ค่ะช่วงนี้ ทั้งหาหอยกุ้งหอยปูปลาผักเต็มหนึ่งจ้า ช่วงหน้าร้อนมีแต่กิจกรรมสิเฮ็ดอยู่นอร์เวย์จ้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิเห็ดออก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหมอนในนอร์เวย์แหน่เด้อจ้า เพื่อคลิปหน้าเดี๋ยวสาวหมอนสิหาคลิปใหม่มาลงให้เบิ่งจ้า ว่าสาวหมอนสิไปเฮ็ดหยังต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแหน่ค่ะ จั่งใดก็ติดตามกันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า
หมดแล้ว